สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึง Patch Update ที่กำลังจะเข้าในสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งก็คือ Patch ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งเนื้อหาหลักๆของอัปเดตนี้เนี่ยก็คือการปรับความสะดวกสบายในการเล่นและความสนุกความลื่นไหลในช่วง เอนด์เกมนะครับ เนื้อหาใน patch นี้หลักๆเนี่ยก็จะตอบโจทย์กับปัญหาที่ผมได้ประสบพบเจอในเกมนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งผมจะขอยกเฉพาะส่วนที่น่าสนใจและมี Impact เยอะๆมาพูดในคลิปนี้นะครับ หมวดแรกที่จะขอพูดถึงเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงของ เอนด์เกมนะครับ เรื่องแรกเลยที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะคิดเหมือนผมเนี่ยคือการทำ Tower เพื่อใส่แท็บเล็ตเนี่ยมันน่าเบื่อมากๆ แต่มันก็สำคัญมากๆด้วยเช่นกัน และ GGG เนี่ยก็ได้แก้ในส่วนนี้ด้วยการเพิ่ม map มา สี่ map นะครับ และ map Lost Tower ที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการยกเครื่องปรับปรุงให้มันดีขึ้นด้วยครับ ซึ่งคาดว่าจะช่วยให้การทำ Tower เนี่ยมันน่าเบื่อน้อยลงและมีของรางวัลที่ดีขึ้นครับ เรื่องใหญ่ต่อมาเนี่ยก็คือการเพิ่มจำนวน attempt หรือโอกาสในการลองสู้บอสของ Arbiter of Ash ครับ หรือบอสใหญ่ที่ต้องใช้ชิ้นส่วนจาก Citadel ทั้ง สาม นั่นเองครับ ซึ่งทาง dev เนี่ยจะให้โอกาสถึง หก ครั้งในการสู้ Arbiter of Ash ในระดับแรก และจะลดจำนวน Portal ในระดับสูงขึ้นไปครับ แต่ในส่วนของ Pinnacle Boss อื่นๆเนี่ยยังไม่ได้มีการเพิ่ม Portal ให้นะครับ และเหมือนว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทีมงานกำลังจับตามองกำลังลอง test อยู่ครับ ซึ่งความเห็นของผมเนี่ยคิดว่าการเพิ่ม Portal ให้เนี่ยดีมากๆนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยผู้เล่นที่เปิดวาร์ปไปตีบอสเนี่ยการไปตีครั้งแรกใช้เวลานานมากในการฟาร์ม fragment เพื่อมาเปิดนะครับ ทำให้หลายๆ คนเนี่ยไม่อยากเสียโอกาสในการตีบอสหรือลองบอสแล้วก็เลือกที่จะเปิด tutorial หรือเปิดดูวิดีโอเพื่อดูไกด์ในการสู้นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าผู้เล่นไม่ต้องรู้สึกกดดันขนาดนั้นในการสู้บอส ถ้าเทียบกับการเล่นแคมเปญแล้วเนี่ยเรามีโอกาสลองบอสได้ไม่จำกัดนะครับ แต่พอมาถึง end game แล้วเนี่ยการที่ได้สู้โอกาสสู้แค่ครั้งเดียวเนี่ยทำให้เราแบบไม่มีโอกาสในการเรียนรู้ fight เลยครับ และในส่วนของ Citadel ที่เราจะต้องเดินหาเพื่อไปท้าทายบอส Arbiter of Ash เนี่ยทาง GG ได้ปรับปรุงให้เราหา Citadel ได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ เพราะว่าใน patch นี้เนี่ยเราจะสามารถมองเห็น Citadel ในหมอกหรือ Fog of War ได้ทำให้เราสามารถวางแผนและเดินทางไปหามันได้นั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยอีกการเปลี่ยนแปลงที่ผมถูกใจมากๆ คือเพิ่มจำนวน map ที่มีบอสครับ ซึ่งทางทีมงานชี้แจงว่าเดิมทีเนี่ยตั้งใจจะให้ map หนึ่งในสี่เป็น map ที่มีบอส แต่ปัจจุบันเนี่ยจำนวน map ที่มีบอสน้อยกว่านั้นมาก เพราะว่ามีหลาย map เนี่ยที่ไม่สามารถเกิดเป็น node บอสได้ครับ และพวกเขาก็จะปรับเปลี่ยนให้เราสามารถสู้บอสได้บ่อยขึ้นใน patch นี้ครับ นอกจากนี้สำหรับคนที่ชอบสู้บอสเนี่ยเรายังสามารถใส่แท็บเล็ตใหม่ที่เรียกว่า Overseer Tablet ลงไปในหอคอย เพื่อเพิ่มจำนวน map ที่มีบอสได้อีกด้วยครับ โดยรวมเนี่ยผมถูกใจกับการปรับเปลี่ยนพวกนี้นะครับเพราะรู้สึกว่าน่าจะทำให้การ progress end game เนี่ยทำได้ลื่นไหลมากขึ้น และทำให้ผู้เล่นไม่รู้สึก stuck หรือรู้สึกว่าแบบติดอยู่กับที่ครับ เพราะ key หลักในการเล่น end game อย่างการใช้ Tower และการตามหา Citadel เนี่ยมันอยู่ในการควบคุมของผู้เล่นมากขึ้นนั่นเองครับ เมื่อเทียบกับปัจจุบันที่เราจะต้องงมไปตาม map เหมือนคนตาบอดเพื่อตามหา Citadel ครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการปรับภาพรวมใน map ต่างๆของ Atlas อีกด้วย ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเป็นการจะเพิ่มจำนวน monster หรือเพิ่มสิ่งของต่างๆ ให้เราได้interact ได้สู้กันใน map นะครับ ซึ่งทำให้การฟาร์ม map เนี่ย smooth และสนุกขึ้นครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยผมจะขอพูดถึงการปรับเปลี่ยนยิบย่อยที่เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้เล่นกันครับ ซึ่งผมจะขอพูดถึงบางอันที่หลายๆ คนน่าจะถูกใจกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยฟีเจอร์ที่หลายๆ คนขอเนี่ยคือการใส่ซ็อกเก็ตซ้ำลงไปหรือว่าเปลี่ยน rune หรือ soul core ในของนะครับ ซึ่งใน patch นี้ก็จะสามารถทำได้โดยการใส่ทับลงไปครับ ต่อมา charm ก็จะมี indicator บอกเวลาที่มันทำงานและมีเอฟเฟกที่ตัวละครครับ Strong Box เกิดเร็วขึ้นมากและมีเอฟเฟกหมอกน้อยลง การโหลด World Map เร็วขึ้น สามารถซูมออกได้ไกลขึ้นในหน้า Atlas การเพิ่มโอกาสที่ Omen จะออกใน Ritual มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มตัวเลือก Gamble ให้ Alva ใน Hideout ครับ และนอกจากนี้เนี่ย พวก Effect on Death ต่างๆ หรือว่า Effect พื้นเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะทำให้มองเห็นได้ชัดขึ้นด้วยครับ เช่นพวก Volatile Plant หรือ Elemental Explosion โดยรวมในส่วนของ Quality of Life เนี่ยผมคิดว่ามันมาถูกทางแล้วครับ และคิดว่าหลายๆ คนน่าจะคิดเช่นกันครับ มาถึงในส่วนของการปรับ balance ของ Stat และ Skill นะครับ เรื่องแรกคือ GGG เขาก็รับรู้นะครับว่า Armor เนี่ยมันแย่กว่า Defense อื่นเยอะ และขั้นต้นใน patch นี้เนี่ยจะปรับเพิ่มผลของ Armor สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ และ buff Skill Scavenge Plating ที่ทำให้เราสามารถ stack Armor ได้เร็วขึ้นตาม Rarity ของมอนที่เราสู้ครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการ nerf skill บาง skill ได้แก่ Super Charge Slam เนี่ยจะถูกปรับให้ระยะ After Shock สูงสุดที่ สาม เมตร จากไม่จำกัดครับ แปลกดีนะครับที่เขาบอกว่า Warrior อ่อน แต่ตอนนี้ก็ nerf skill Warrior ซะงั้น Lightning Bolt ที่ได้จาก Choir of Storm Amulet หรือว่าสร้อยจาก Breach เนี่ยจะไม่สามารถ proc จากตัวมันเองได้ครับ แต่เพิ่ม damage ให้ skill นี้ประมาณ สามจุดห้า เท่า ซึ่งการปรับเนี้ยก็น่าจะทำให้มันไม่สามารถ loop จากการ crit ของตัวมันเองได้ เสื้อ Temporalis ไม่สามารถลด cooldown ของ skill ลงต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วิได้ ทำให้ build Cast on Dodge Blink เนี่ยไม่สามารถ Blink รัวได้เท่าปัจจุบันนะครับที่คนชอบใช้ และที่สำคัญที่สุดของการ nerf ใน patch นี้เนี่ยก็คือการ nerf skill ที่ใส่ในช่อง Meta Gem ให้ไม่สามารถ gain Energy ได้นั่นเองครับ อธิบายสั้นๆเนี่ยก็คือปัจจุบันมีหลายๆ build ที่ใช้ gem ใน Meta Skill เพื่อทำ loop ให้ skill ออกรัวๆครับ เช่นการใส่ skill ที่ติด crit ง่ายลงไปใน Cast on Critical นะครับ แล้วพอ skill นั้นติด crit เนี่ยมันก็ได้ Energy กลับมาวน loop เพื่อได้เพื่อให้ออก Cast on Crit อีกครั้งหนึ่งครับ หลายๆ build ที่ใช้ loop นี้เนี่ยก็น่าจะต้องหาทางอื่นในการทำ damage นะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือการ buff unique หลายอันมากๆครับที่ stat มันออกจะเศร้าไปสักหน่อยสำหรับการนำมาทำ build นะครับ โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้เลยนะครับ โดยรวมผมคิดว่า patch นี้เนี่ยจะเป็น patch ที่ทำให้การ progress end game เป็นไปได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นครับ และทำให้ผู้เล่นที่มีเวลาน้อยสนุกมากขึ้นไปกับการ progress เพราะเราจะสามารถเห็น step ถัดไปได้ง่ายขึ้น เช่นการมองหา Citadel ได้ง่ายขึ้น การมีจำนวน attempt ในการสู้บอสได้หลายครั้ง ซึ่งทำให้เราสามารถสนุกและฝึกกับการเรียนรู้ skill บอสได้นั่นเองครับ ส่วนการปรับ balance ที่ nerf หลาย ๆ build ที่ damage สูงลิ่วเพราะว่า loop meta skill เนี่ยก็เป็นส่วนที่หลาย ๆ คนเดาไว้หรือคาดการณ์ไว้แล้วนะครับ เพราะว่า damage ของมันเนี่ยมหาศาลมาก ๆสำหรับพวกการทำ loop พวกนี้นะครับ โดยรวมผมถือว่า patch นี้เนี่ยเป็น patch ที่ทำให้เกมเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น และค่อนข้าง happy กับทิศทางของเกมครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับกับการปรับ patch ครั้งนี้ ชอบไม่ชอบหรือมีไอเดียยังไง สามารถแชร์กันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ